ฮัลโหล ตายขืนไลฟ์อีกรอบ ต้องทำยังไงอะลืมไปแล้ว ลืมไปแล้ว นั่งข้างล่างแล้วไง รอคนเข้ามา ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มืดไหมอะ มืดแน่เลย ฮัลโหล น้องดีดี ไหนอะ สวัสดีค่ะ งืมงืม วันนี้นะ แบบว่าเละมาก ต้องวางแนวตรงเหรอ แนวนอนไม่ได้เหรอ แนวนอนมันมองเห็นคอมเมนต์มากกว่าปะ ไม่รู้อะ งงอะ วางเอียงแล้วคน ดูไลฟ์จะเอียง โอเค แนวตรงก็ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมมาบอก กิจกรรมที่แล้วก็ยังไม่ได้แจกของเลย นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีแอดมินนะคะ มาแจกค่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าใคร ฮะ อ๋อ โอเค พรุ่งนี้จะประกาศรางวัลค่ะ ของ Salts นะคะ ก็วันนี้ก็มี มันเห็นไหมอะ ทำไมมันแนวตั้งแล้วมันแปลกๆ ครั้งที่แล้วเราแนวนอนหรือแนวตั้ง โอเค แนวตรงดีกว่า โอเค ทำไมหน้ามันแบบ ดูแบบซูมขนาดนี้ โอเค กดล็อกหน้าจอก่อน อะไรวะ กดเลิกล็อกหน้าจอก่อน อ๋อ มันก็จะแบบเอียงได้ใช่ไหม ไม่ได้ล็อกนะ โอเค เราบอกว่าวันนี้ทาง Q-Paste ค่ะ ส่ง สินค้าตัวใหม่มาให้ก้าวลอง ซึ่งอันนี้เราจะมีแบบของรางวัลมาแจกนะคะ มีทั้งหมด นับก่อนว่ามีกี่กล่อง เอาล่ะ เขาให้มาโหลหนึ่ง แต่ว่า อันนี้ ก็ก้าวทดลองใช้ก็จะเหลือ 11 กล่องนะคะ ก็จะแจกทั้งหมด 11 กล่อง นี่ กล่องเป็นอย่างนี้น่ารักไหม เป็นเอลซ่านะคะ Frozen ค่ะ ทำไมถึงเป็น Frozen เอ่ย ก็เพราะว่าชิ้นนี้นะคะ product อันนี้เนี่ย เราจะมาใน cushion ค่ะ เป็นครีมกันแดด แล้วก็ cushion ไปด้วย แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยเย็น มันจะดูแบบเย็น ทาแล้วคือน่าจะเย็น ก็เหมาะกับ <laughs> อากาศช่วงแบบนี้มาก เพราะว่าเราก็รอมานานนะคะ อากาศก็ยังไม่เย็นสักที เรามาดูในนี้ดีกว่า ในนี้มีอะไรบ้าง ก้าวเปิดพร้อมทุกคนเลยนะ เพราะว่ายังไม่ได้ดูเลยว่าเป็นยังไง นี่ กล่องก็จะ นี่ ขวดก็จะเป็นอย่างนี้ น่ารักอ่ะ แล้วก็ข้างบนเป็นฝาเปิดนะคะ ข้างในจะมี นี่ ตัวพัฟนะคะ เพื่อที่จะ ใส่ cushion โอเค มันก็จะมี on กับ off ตรงนี้ เราก็เปิด on ใช่ไหม ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ก็แปลว่าเราสามารถ อันนี้เราก็สามารถกดได้ แต่ว่าก่อนที่เราจะ กระทำการต่างๆ เราปิด off ก่อน แล้วก็เห็นเขาบอกว่าเขาต้องเขย่าขวดก่อน เขย่าแล้วก็จะเย็นค่ะ ถ้าไม่เขย่าก็จะไม่เย็นนะ เขย่าประมาณไหนอะ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ ก็เราก็ on นะคะ หมุนไปทางขวา on แล้วก็เปิดมาปุ๊บ เอาล่ะ เราจะเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวนะ ปิดไม่สุดแน่เลย โอเค แป๊บ นี่ไงมีอะไรออกมาแล้ว อุ้ยเย็นจริงๆอะ นี่ขนาดแบบว่า คือเย็นมาก ขนาดกดเฉยๆ รู้สึกได้ว่ามือเย็น โอเค เราจะมาลองแปะหน้าดู อ๋อ เป็นอย่างนี้ ให้ดูกระจกสิ โอ้ยเย็นอะ รู้สึกดี รู้สึกเหมือนแบบสดชื่น เอาน้ำแข็งมาแบบโปะหน้านิดนึงอะ แอบมีกลิ่นหอมๆด้วย เอาล่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันดีมากเลยนะ ขอดูกระจกแบบ คือ หน้าเนียนเลยอะ เห็นไหมอะ มันเนียนจริงๆนะ ก็เป็นครีม ก็เป็นอะไรที่แบบ เหมือนเป็น product ใหม่ของ Cute Press นะคะ ก็ อันนี้มันก็เหมือนทำให้ ป้องกันแสงแดดด้วย แล้วก็เป็น cushion ไปในตัวสำหรับคนที่ ขี้เกียจผสม ขี้เกียจแบบ คอยทาครีมกันแดด แล้วก็มาทาแบบรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้น่าจะเป็น choice ที่ดี แล้วก็น่ารักด้วย เย็นด้วยอ่ะ มันรู้สึกดีตรงมันเย็นๆเนี่ยแหละ มันแปลกดีอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงให้มันเย็นเนาะ โอเค กิจกรรมก็คือว่าทุกคนคะ ต้องฟังให้ดี เมื่อกี้ก้าวบอกว่า <laughs> วิธีใช้คือเป็นยังไงบ้าง คือจะถามว่า ทำยังไง ไม่ได้เราปิดไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราลืมว่า เราใช้ไปแล้ว ทำยังไงให้มันเย็น ตอบได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้นี้อธิบายงงๆใช่ไหมก็พูดไม่รู้เรื่อง ทำยังไงให้มันเย็น อยากตะแคงอ่ะ มันแบบทำไมมันแบบ มันต้องแนวตรงเหรอ ทำไมแต่ก่อนมันเหมือนแบบ มันแนวนอนได้อ่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้มันแบบตรงๆไม่ได้อ่ะ งง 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 แล้วมันก็แบบ มันก็ไม่เห็นหน้าตัวเอง มันก็แบบ มันก็มีคอมเมนต์ขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็ไม่เห็น โอเค โอเค ใจเย็นๆทุกคน <laughs> เอาไงดี เราจะต้อง โอเค 11 คนแรก โอเค 11 คนแรกที่พิมพ์มาในนี้นะคะ ได้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้แอดมินส่งไปให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ inbox เข้าไปนะคะ ที่อยู่นะคะ โอเคไหมคะ แค่นั้นแหละค่ะ ที่จะมาบอกวันนี้ ไม่มีอะไรแล้วอะมีอะไรจะพูดอะไรกับก้าวไหม <laughs> รอประมาณ <laughs> 3 โมง ก็เริ่มเย็นแล้วครับ 11 คนแล้วพอนะ 11 คนยังอะไม่รู้ให้แอดมินช่วยดู ปรึบปรึบ โหยหน้าขาวเลยอะ ตาดำมาก โอเค พอแล้ว 11 คนแล้วมั้งเนี่ย หืม ทำไมมันนอนไม่ได้อะ งง โอเค พอแล้ว <laughs> พอแล้วหมดแล้ว11คนครบแล้วมั้งเนี่ย ตอบถูกแล้วค่ะ ใช่แล้ว ถูกแล้ว อือฮึ เอาไปเลยคิวเพส เอาไปลองใช้กันเลย แต่มันเย็นจริงๆนะ เรารับประกัน มันเย็นมาก เอาล่ะ จะมีใครคุยอะไรกับเราไหม เราจะไปแล้วนะ เราหน้าซีดมากวันนี้เราไม่ได้แบบ เติมหน้าเลยก่อนจะมาไลฟ์ เราแบบสดมาก แอดมินบอกว่าครบแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแอดมินจะยังไงอะ แอดมินคะ แอดมินจะทำยังไงคะ ครบแล้ว11คน ตายตายตายกดผิด <laughs> ได้ดูความรกเลยของห้อง ทำไมมันแนวนอนไม่ได้ใครรู้ไหมอะทำไมครั้งที่แล้วถึงแนวนอนได้อะ อ๋อ ยังไม่ได้อาบน้ำค่ะ เดี๋ยวไม่ได้จะแบบ อ๋อ แอดมินจะแคปค่ะ แล้วก็จะประกาศชื่ออีกทีนะคะ ว่าใครเป็น11คนแรกนะคะ แล้วก็ยังไงต่อ ก็คุยกันเองแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ พรุ่งนี้ไปถ่ายโอเนกาทีฟค่ะ ต้องอ่านบทยังไม่ได้อ่านบทเลย แล้วก็ ไม่ได้จะรีบไปนอน จะไปอ่านบท ต้องถือกล้องยังไงอะวางก็ไม่ได้อะมันแบบ มันดูเป็นมุมเสยมากเลย แล้วมันก็แบบแสงไม่ถึงอะ นึกว่าอยู่บ้านของเล่น ไม่ได้ล็อกหน้าจออะทำไมมันแบบตะแคงไม่ได้อะเนี่ยดูดิ เนี่ย งงอะ อันเนี้ยล็อก อันเนี้ยไม่ล็อก ไม่ได้ล็อกอะ มีอะไรจะคุยอีกไหม เราจะไปแล้วเนอะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะประกาศรายชื่อแล้วก็มาให้ยืนยันสิทธิ์ สักอย่างอ่านไม่ทัน แอดมินไลน์มา ใช้ไม้ดิ ไม้เซลฟี่อะเหรอ งั้นไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เรามีข่าวมาบอกแค่นี้แหละ แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีซอลด้วยนะคะ แล้วก็คิวเพจด้วย สองอย่าง นะคะ ขอโทษที่ประกาศช้าเนาะ เนื่องจากอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็ เดี๋ยว นั่นแหละ พรุ่งนี้แล้วกันนะ คุยอะไรดี ไม่มีอะไรคุยแล้วนี้ มาริโอข้างหลังเหรอ นี่ ไม่เคยเอาออกมาเลย <laughs> อยู่ต่อเลยได้ไหม ไปแล้วนั้น ไปแล้วนั้น บาบู